สวัสดีจ้า ป้า kwang สาวโคราชในสวีเดน กินแซ่บๆในต่างแดนอีกจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาแซ่บนำกันจ้ะ กินข้าวหรือยังวันนี้ วันนี้ป้า kwang กินขนมจีนจ้ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรใส่ดอกค่ะ มีแต่ปลาร้านัวๆ แล้วก็ผักสดเต็มถาดจ้ะพี่น้อง เพิ่งเลิกงานมาเนาะจ้ะเนาะ กินแซ่บๆด้วยกันจ้ะมา วันนี้ขนมจีนจ้ะ ขนมจีน คักเนาะ ผักชีลาว ผักชีเลือดนะจ๊ะ ผักกาด มะเขือ แคบหมู แรดิซ่าก็มีจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ผักเยอะแยะเลยจ้ะ ถูกใจคนชอบกินผักเนาะแกเอ้ย นั่งไม่ถนัด ขยับจักหน่อยดู <laughs> สะระแหน่ก็มีจ้ะพี่น้องจ๋า สะใจผักเยอะมาก กระชาย อ้าว ลืมเอาช้อนมาก็เออ ไม่ได้ซดน้ำเลย ลูกใหญ่มาก แรดิช หอมปลาร้า แคบหมู แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า ผักมาเป็นสวนเลยค่ะเอ้ย <laughs> แซ่บ ก้านอวบๆ แมวน้อยก็ได้เนาะ เขาร้องหาพ่อใหญ่ทอมมี่จ้ะ เขาติดกัน ป้า kwang จิเล่าประสบการณ์การกินยานอนหลับของสวีเดนให้ฟังเด้อค่ะเด้อ ป้า kwang เคยมีอาการเป็นโรคเครียดแล้วก็วิตกกังวลเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นที่แม่ของป้า kwang เสีย ป้า kwang ก็เสียใจมากเนาะค่ะ แล้วก็เป็นโรคเครียดเนาะ คิดวน คิดวน คิดไม่ตก เป็นห่วงลูกทางบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปพบพยาบาลโรคจิตเนาะค่ะเนาะ พยาบาลโรคจิตเนี่ยเขาเก่งมากนะคะ เขามีวิธีการพูด วิธีการสอน วิธีการแนะนำเรา การที่เราคิดไม่ตกอะ เป็นสักเดือน 2 เดือนนี่รีบไปหาหมอหาพยาบาลเลยเด้อค่ะเด้อ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ โรคเครียด โรควิตกกังวลเนี่ย ไม่เจอถ้าใครไม่รู้นะคะ คิดวนอยู่นั่นแหละจ้ะ มันนอนไม่หลับค่ะ สาเหตุ มันนอนไม่หลับแล้วก็ทำให้ร่างกายของเรารวนจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่มีความสุขในการดำรงชีวิตนะคะ นอนไม่หลับ นอนไม่เต็มอิ่มอะ เครียดน่ะ ไปหาพยาบาล ไปหาหมอมา เขาก็พิจารณาแล้วเนาะค่ะ ว่าเป็นนานเนาะ 2-3 เดือนเป็นนานแล้ว เขาก็เลยให้ยา เขาไม่ให้ง่ายๆ นะคะ ยาเนี่ย สวีเดนเนี่ยต้องผ่านหมอนะคะ ต้องผ่านหมอผ่านพยาบาลจ้ะ เขาถึงจะสั่งยานอนหลับให้จ้ะ เขาให้มาป้า kwang ก็ลองกินดูนะคะ ยานอนหลับนี่มันทำให้ง่วงมากจ้ะเพื่อนจ๋า ง่วงแล้วก็ตาเนี่ยอยากจะหลับอย่างเดียวนะคะ แต่ใจเราอะกับหัวสมองเราเนี่ย มันน่ะคิดวนนะคะ วิตกกังวลน่ะ มันก็เลยทำให้ไม่สัมผัสกันกับยา ทำให้นอนไม่หลับค่ะ แทนที่จะนอนหลับไม่หลับนะคะ ตาอยากหลับแต่ใจไม่หลับ มันก็เลยทรมานหนักเข้าไปใหญ่ ป้า kwang ก็กินเม็ดเดียวค่ะ เลิกเลย เลิกกินเลยค่ะ ไม่ได้ผลจ้ะ เราก็เลยต้องบำบัดตัวเองนะคะ มันทำให้เพลียให้ง่วง ง่วงอยู่นั่นแหละจ้ะ กินตอนกลางคืนนะ คืนนั้นทั้งคืนไม่หลับเลยค่ะ เพราะว่าหัวสมองอ่ะมันวน คิดวน คิดไม่ตก แต่ใจอ่ะ ตาน่ะอยากหลับ ตานี่หนักตาอยากหลับ อยากนอนมาก แต่ใจไม่รับ หัวสมองไม่รับ ที่นี่ยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ไปจนถึง 6 โมงเช้าอีก เอ้ย 6 โมงเย็นอีกวันหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันไม่ใช่ว่าดีนะคะ ยาเนี่ย ยาง่วงเนี่ย ออกฤทธิ์ไปจนถึง 6 โมงเย็นของอีกวันหนึ่งค่ะ ป้า kwang ก็เลยตัดสินใจไม่กงไม่กินมันแล้ว ช่วยไม่ได้ ก็เลยเอาคำพูดของหมอ คำแนะนำของพยาบาลมานะคะ อย่าคิดวน ก็คือชอบอะไรก็ทำไป อยากกินอะไรก็กินไป แล้วก็หาอะไรทำ ฟังเพลง ออกกำลังกายนะคะ แล้วมันก็จะช่วยเราได้ ทำให้หัวสมองเราผ่อนคลายขึ้นจ้ะพี่น้องจ๋า ค่อยๆ ดีขึ้น ค่อยๆ ดีขึ้นจ้ะ หายแล้วจ้ะตอนนี้ ปกติแล้ว ที่ตอนที่ไปพบหมอนะคะเนาะ ก็ใช้ล่ามจ้ะเพื่อนๆ เพิ่งเคยในอยู่สวีเดนมา 10 ปีเนาะ เพิ่งจะเคยใช้ล่ามจ้ะ ล่ามแปลภาษา อย่าให้โด ลุงไปออกกำลังกายจ้ะ ไปเดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้าน 5 กิโลเมตร ขนาดป้า kwang ได้ภาษาสวีเดนประมาณ 70% นะคะเนาะ ป้า kwang ก็ต้องใช้ล่ามนะคะ ใช้ล่ามอะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการสื่อสารภาษาลึกๆ สวีเดนน่ะ ใช้ล่ามไปเลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า เขาจะมีล่ามคนไทยให้นะคะ ทุกสถานที่ข้าราชการน่ะจ้ะ เอาเลยจ้ะ ล่ามนี่เขาแปลทุกคำพูดของคุณหมอเลยนะคะ พูดแทนเรา พูดแทนคุณหมอให้เราเลยจ้ะ คือเราเข้าใจกันลึกซึ้งมากนะคะ อธิบายให้เขาฟังว่าเรามีความรู้สึกแบบไหน คิดวนมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะคะ เขาก็ถ่ายทอดออกมาได้หมดจ้ะล่าม ดีมาก ประสบการณ์ครั้งแรกที่เคยใช้ล่ามนะจ๊ะ เขาเก่งมากเลยค่ะล่าม อร่อยจ้ะ ตระกูลเหมือนพวกหัวผักกาดจ้ะพี่น้องจ๋า หวาน ใครที่มีอาการเครียด 1 เดือนขึ้นไป 2 เดือนขึ้นไป นอนไม่หลับ อย่าปล่อยทิ้งไว้เด้อจ้ะเด้อ ไปพบแพทย์ค่ะ เขาจะมีพยาบาล มีคุณหมอจิตเวช คอยแนะนำเรา ใช้คำพูดบอกเรา แนะนำเราให้เราดีขึ้นได้ ป้า kwang หายเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะหาย โอ้โห แบบทรมานมากจ้ะ ตอนเป็นโรคเครียดจ้ะ เกลี้ยง กินผักเก่งพี่น้องจ๋า แซ่บ หมดละ หมดละจ้า ไปละค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ป้า kwang สาวโคราชในต่างแดนเด้อจ้าเด้อ รักป้า kwang น้อยๆ แต่รักนานๆ นะคะ หวัดดีจ้า